เอาละฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะ แต่ว่า โอ้ย มันจะเป็นของเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันใหม่ผมโหลดไม่ได้ มา มาถึงแล้วก็ สร้างเซิร์ฟกันเลย มีคอมเมนต์หนึ่งบอก เปิด Minecraft ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแต่ของผมจะเป็นเวอร์ชันเก่า ทำมือตอแหลไม่ค่อยได้ ไม่ได้เลยเลย มันไม่มี copper ก็จะทำอะไรของตัวเอง ก็มาครับ อืม ก็พูดได้เลยว่า เล่นไม่เก่งหมดทุกเกมอะไร ไม่ drop อะไรเลย อืม ครับ สติ๊ก แล้วก็ไม้ อ้าว พี่แอกมาครับไม่ได้เหรอ เอาลืมไป เอาหวังโต๊ะครับก่อน แม่ไอเราก็ลืม เราจะไม่วางแบบว่าเกะกะ ขวางที่ขวางทาง มีฐานอยู่ข้างบนด้วย เหมืองก็มี โอ้ my god ทุกคน คงเห็นกันนะเนาะ โอเค มายคราฟ โอเค มาดูต่อข้างในมีอะไร โอเค ข้างใน ข้างใน โอ้ย สว่างมากเลย เฮ้ย ทาน โอเค เสียดายไม่มีเหล็กให้ แต่โลภมากไม่ดี ลาบหาย เอาใส่แค่นี้พอละ ป่ะ เย้เราเจอแกะ เดี๋ยวเราจะทำการเอา pickaxe เจาะมัน ขอโทษ ขอโทษ เราขอโทษ เราขอโทษ โอ้ย บังคับยาก โอเค แหล่ แหล่ มัน มัน มันบอกว่าแพะ นะถ้าผมแปล แปลไม่ผิดนะ มันจะบอกว่าแพะ แต่เราหา เฮ้ย หัวฟักทอง เฮ้ย วัวจากนี้เต็มเลย แต่ได้ต้นไม้ไม่ค่อยเยอะดิ โอเค ดูนะ เนี่ย มันทำอย่างเงี้ยไม่ได้ มันเอาของไว้ข้างในไม่ได้เลย อืม หัวฟักทองมาใส่ไม่ได้ แล้วบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการสร้างบ้านแถวนี้ เลย โอเค ก็ทำการ ขวาน เอา เตียงนอน โอเค ไปตรงนี้เลย แล้วก็อ่ะ ตัดต้นไม้ เรามานั่งตัดต้นไม้ มา ตัดไม้ไป แล้วก็ อยาก อยากให้เล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์บอกเหมือนเดิม เดี๋ยวจะลองหาโหลดดู Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณนี้ผมโหลดไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร เครื่องมันไม่รับมั้ง เพราะว่าเมื่อก่อนมันโหลดได้ เดี๋ยวนี้โหลดไม่ได้แล้ว ป่ะ ต้นไม้ยี่สิบหก กดอย่างเดียวเลยตอนนี้ ห้าสิบสี่ โอเค ไว้ตรงนี้มีเหมืองว่ะ เหมืองอีกแล้วตกอีกแยะ ตกมาแล้วก็ขุดเลย ตัดไปรัว หรือว่าเราจะลองสร้าง ที่ปั๊มหินดีไหม เอาไหมเอาปะ แต่ว่าเราต้องหาลาวาก่อน เอาพลั่วพลั่ว เอาบ้านโง่ๆบ้านหลังนึงแล้วกันนะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค โอ้ย โอเค กว่าจะลงได้ ซึ่งตอนนี้กำลัง พระอาทิตย์ส่องแสงทุย เรื่องอะ เอิ่มเห็นไม่บอกไม่เป็นไรนอน รอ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 เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอเคนอน ที่ผมรีบนอนนี่ไม่อยากให้ซอมบี้เกิด ไม่อยาก ไฟ ไม่อยากไฟกับมัน เพราะไฟแล้วผมตาย save ไปก่อน save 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 ถ้าผมขึ้นขุดไปด้านข้างแล้วเจอเพชรนั้นถือว่าอึ้งเลย แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเพชรไม่อยู่ใน ในชั้น ที่เท่าไหร่ไม่รู้ มันไม่มีบอก ไม่เหมือนเล่นในคอม โอเคขุดต่อ โอ้ย ขึ้นยากจังเว้ย Pickaxe ไม้จะพังแล้ว แต่ก็ดีแล้วแหละ เพราะเรา ครับ pickaxe หิน ใช้แทน โอเค กดรัวๆเลยคราวนี้ แม่ เราจะมาดูบ้านอันสวยหรูของเรา เราจะวาง แต่ละอย่างแปลกแนว โอเค วางทอชนิดหน่อยนิดหน่อย โอเค บ้านเราเหลือแต่หลังคา บ้านเราช่างอาภัพมาก ช่างมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำใน part ต่อไปแล้วกัน โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยแล้วกัน เดี๋ยว คลิปหน้า อี พี สอง เจอกันครับ บาย